สวัสดีครับ Framebyframe วันนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงกันครับวันนี้เรามาถ่ายแบบแนวมินิมอลกัน มาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งหัวลำโพงก็จะถูกปิดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกันว่ามันจะปิด เราก็เลยชิงมาถ่ายก่อน มันปิดไปแล้วไม่มาถ่ายก็ไม่ได้แล้วไงเลยต้องมาก่อน ไปดูกันครับ เนี่ยไม่มีคนเลยมินิมอลจัดๆช่วงที่เราถ่ายตอนนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ต้องใส่แมสตลอดเวลา เฮ้ยแต่วันนี้เมฆสวยป่ะ ถ่ายง่าย
ถ้ามีแบบมานี่
เอาอีกแล้ว
พอดีพอดีเดะแต่ถ้าวันไหนมีแบบฝนจะตก
ไอสัตว์ มีแบบปุ๊บฝนตกเลย
ก็ตลอดอ่ะ
เราจะไปหลายที่อยู่นะครับ ที่แรกเนี่ยคือหัวลำโพง ที่ต่อไปผมก็ไม่รู้คือที่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวรอดูเพราะไม่รู้เหมือนกันจะไปไหน ไม่มีการแผนอะไรทั้งนั้นฮะว่าง เฮียแซวกูซะแล้ว โอ้ช็อตนี้เอาเลยนะ
นี่มึงเหยียบเส้นไง
เฮ้ยเลข5เลข5กับท้องฟ้าว่ะเพื่อน
เกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว หรือมึงชอบเลข10อ่ะเอาเลข10ไหมล่ะ เลข5ดีแล้ว หรือจะเลข9อ่ะ เฮ้ย อุปกรณ์ในวันนี้ของเราก็คือนี่นะครับ Fuji X-E3 กับเลนส์คิด 18-55 นะครับผม ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้หยิบฟูจิมาเท่าไหร่นะ เพราะว่าใช้แต่แคนนอน เพราะว่าหัดใช้อะครับ นี่มุมนี้ สวยงามนะ ท้องฟ้าครึ่ง ตึกครึ่ง โอ้ถึงนู่นเลยเหรอ
ถึงได้อีกนะเนี่ย
หรอโห
เซ็นเซอร์กูมีฝุ่นด้วย <laughs> ถูออก
เอ๊ะกูไม่ถึงว่ะ
นี่ถึงนี่เลย
จริงๆแล้ววันนี้พวกเราก็มีโจทย์นะครับ โจทย์ของเราก็คือมินิมอลแต่ว่าถ่ายไปถ่ายมาแม่งไม่มินิมอลแล้วแม่งเริ่มแต่ว่ามันสนุกไงครับวันนี้แล้วก็แดดสวยด้วยวันนี้ฟ้าสวยมาก
ได้ปะ ก็เอาเด็ก โอเคนี่ไทยหรือญี่ปุ่นเนี่ยดูดิ สีแม่งโคตรสวยเลย
เออแต่ของมึงสดว่ะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปนะครับก็ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยไปหาเอาซึ่งวันนี้มันเหมาะกับการถ่ายรูปจริงท้องฟ้าเปิดนะซึ่งเราถ่ายกันเวลาเที่ยงนะครับทุกคนร้อนก็พอถ่ายได้ไม่แย่ไปต่อ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดน้อยนะครับตลาดน้อยโอ้โหแดดจ้าๆเลยเวลา บ่ายโมง 10 นาทีนะตอนนี้
F10 ไปเลยดีกว่า
F10 ISO 100 จากการเติมพลังของเราเราก็เลยมีแรงที่จะเดินอีกรอบหนึ่งซึ่งวันนี้แดดค่อนข้างจะเย็นสบายคือมันมีแดดแต่ว่ามันเย็นเดี๋ยวร่มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มเดี๋ยวแดดภาพวันในวันนี้ก็เลยแบบเน้นท้องฟ้าเน้นเมฆเป็นส่วนใหญ่นะ ซึ่งตลาดน้อยนี่ผมเคยมาแล้วตั้ง EP แรกเลยเนี่ย EP นี้มาซ้ำเนี่ยนุ่มนู้น ผมเจอคนน่าสนใจ2คนนะครับเขามาขอให้ผมถ่ายรูปให้ผมก็ดันไม่ได้คิดอะไรน่าจะพูดว่าถ่ายกล้องใหญ่ไหมครับแค่นั้นก็จบแล้วคอนเทนต์เราได้แล้วเสือกคิดไม่ออกไงโอ้
มึงโปรแล้วไงเรื่องแบบขอผู้หญิงถ่ายรูปอะ
ไอ้เหี้ยกูคิดไม่ทันนี่ถ้ากูคิดทันนะโอ้โหโทษนะครับเดี๋ยวถ่ายกล้องใหญ่ให้นะครับเนี่ยแค่เนี้ย โอ้
ช้าไปแต่กลับไปขอก็ได้อยู่
มันน่าเกลียดไงคือเราเดินมาแล้วอ่ะมึงเข้าใจปะเราคนเราอ่ะมันต้องเดินหน้าอย่างเดียวเว้ยอย่าถอยหลัง
อ่าอ้าวแล้วเขามีเกียร์อาไว้ไหมอะ
นั่นมันรถยนต์นี่มันคน ถึงเราจะไม่ถอยหลังแต่เรายูเทิร์นได้
ไปไหม
ไม่เอากูเขินแล้วอะกูสบตาเขาไปครั้งแล้วกูไม่คิดกูหัวกูมันไม่แล่นไปข้างหน้าแล้วไง
อย่างเงี้ยถ้ามึงไม่ไปถ่ายให้เสร็จนะมึงก็จะนึกมุมอื่นไม่ออกอะ
ใช่
มึงจะหมกมุ่นแล้ว
กูยังคิดอยู่ว่าทำไมกูไม่คูดวะปกติเราก็โบ๊ะบ้ากันอยู่แล้วนะแต่พอเจอของจริงปุ๊บเขินไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบหน้าผมของจริงเลยผมปุ๊บเลย คนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้เดินผ่านผมพอดีผมสัญญาแล้วว่าผมต้องทำให้ได้ โทษนะครับผมสนใจมาถ่ายรูปด้วยกันไหม คือพวกผมทำ YouTube กันอยู่ครับ สนใจเป็นนางแบบชั่วคราวไหม
ถ่ายรูปแบบไหนอะคะ
ถ่าย portrait ครับ
อ๋อพี่ส่งรูปมาใช่ปะ
ใช่ใช่คือพวกผมทำ YouTube ถ่ายคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้เป็นรอบที่2แล้วคือตอนแรกนะขอแต่ตรงนู้นแต่ว่าอยู่ดีผมคิดไม่ทัน
โอเค ได้รูปเราได้รูปแล้วใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวผมส่งใน Google Drive ไปให้ครับ คือเอากล้องมา2ตัว คือจริงๆแล้วมันเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งวันนี้แต่ว่า ถ้าเราเจอคนที่น่าสนใจเราก็จะขอ แล้วตรงโจทย์พอดี
เอาส่วนมากเจอน่าสนใจบ่อยใช่ไหมคะ
อ๋อเจอแค่รอบทำไปแค่ EP เดียวครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
นานาค่ะ
นานา
ชื่อเมย์ค่ะ
เดี๋ยวผมจะแปะ IG เอาไว้ให้เดี๋ยวจะขอตอนหลังตอนนี้ยังไม่กล้าขอเขิน เดี๋ยวลองมาถ่ายกันนะด้วย Canon RP บวกกับเลนส์50 f 1.8 นะ ไป นี่เคยถ่ายมาไหมครับ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่เคยถ่ายจากกล้องแต่ไม่มีใครชวนเหรอ
ไม่นะก็ไม่รู้จักใครอ่ะ
อ๋อถอดแมนไหม ไม่ดราม่าหรอก
อยากเห็นหน้า ได้
เอากล้องออกไหมครับ
ปกติไม่ถ่าย
จริงๆแล้ววันนี้ผมมาอีกคอนเทนต์หนึ่งแต่ว่าถ้าเราเจออะเราขอเลย แล้วตอนแรกที่เจอผมไม่กล้าพูดผมว่าที่เราถ่ายกันตอนแรกผมไม่กล้าพูดกัน
อ๋อ
เขินอยู่ เดี๋ยวเรามาถ่ายกัน ตรงนี้ดีกว่า นะผมขอเช็คแสง
ตรงไหนคะ
นี่ตรงแดดอะ ทนแดดได้ไหม
ได้
หนึ่ง สองสาม สองสาม ใช่ก็จะประมาณนี้
สวยสวยพี่ถ่ายรูปสวยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวต้องแต่งอีก
สวย
อ๋อผมแต่งกันเยอะอยู่แล้ว
แต่งกันเยอะ
ใช่แต่งเยอะมาก
หลังกล้องไม่มีจริง
ก็ได้ขอหน้าเดียว แค่นั้นแหละ
นี่ ขอที่เดียว ผมจะ ดีครับหนึ่งสองสาม
กางเกงขาวอ่ะจะเลอะนะ
มันไม่เลอะมันถูกเช็ดมาอยู่ไง ทิ้งขานั้นนะครับใช่ทิ้งขานั้นจะดูยาวขึ้น ใช่ครับ หนึ่ง สองสาม 38 38 sub แต่ยอดวิวเยอะประมาณหลักร้อยอยู่ครับ
โอเคอย่าไปกด subscribe นะคะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับสองคนก็ถ่ายกันคนละ10 นาทีพอครับ เยอะแล้วมันร้อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ได้
วันนี้คือที่ที่3นะที่เรามากันก็คือ
ไร่องุ่นราชบุรี
ไม่ใช่สะพานเขียวที่ยอดฮิตสำหรับสาย Japan อะไรเงี้ยคือสาย portrait ก็จะมาที่นี่กันเยอะ
เฮ้ยเราอยู่ญี่ปุ่นกันเหรอครับเนี่ย
เอ้ยไม่ได้อยู่ญี่ปุ่น คือบรรยากาศญี่ปุ่นแต่แดดอยู่อเมริกาเอ้ยแดดอยู่แอฟริกา
แดดบราซิลชัด
โอ้ยเหี้ยกูคิดว่าอยู่อิรักไอ้เหี้ยแบกแดดไอ้สัส
อะไรอะ <laughs> อะไรอะได้เหรอ
ฮะ เออเมืองเอ้ากรุงแบกแดดไม่รู้จักเหรอ What the fuck? ก็ด้านหลังก็จะเป็นมุมยอดฮิตนะที่มันมีเนินตรงนี้นะผมก็จะมาถ่ายกันตรงเนินกันเยอะแต่ว่าตอนนี้แสงไม่มีละแสงหมดแล้วฝนก็ใกล้จะตกด้วยก็ไม่มีนางแบบเลย
ดูเมฆครับ
โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าบึ้ม ยังไม่เจอนางแบบเลยนะครับสงสัยทริปนี้ก็คงต้องปิด ณตอนนี้แล้วเพราะฝนเริ่มใกล้จะตกแล้วเมฆดำมาเลย
เลเวลบาปเริ่มทำงาน
ใช่ เพราะว่าถ้าพวกผมจะถ่าย portrait ทีไรอ่ะจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตลอด ซึ่งถือเป็นเรื่องปกตินะ ตอนแรกก็ถ่ายมินิมอลเนี่ย บอกว่าเอ้ยวันนี้มาถ่ายมินิมอลนะ เจาะนู้นเจาะนี้ โอ้โห แดดชัดเจน
ชัดมากเมฆสวย
ฟ้านี่เปี้ยงเลย
<laughs> พอคุยกันเรื่องว่าถ่าย
โอ้
portrait
พอบอกเฮ้ยเดี๋ยวไปถ่าย portrait หานางแบบแถวสะพานเขียวดีกว่า แม่งมาเลยก้อนแรกมืดมาเลย เฮ้ยเฮียมึงว่าถ่ายรูปไม่ต้องมีพรสวรรค์ป่าวะ
ฮะ
ถ่ายรูปต้องมีพรสวรรค์ป่ะเหรอ
ต้องมีพรแสวงด้วย
แล้วรวมกันเป็น
พรศักดิ์ส่องแสง
เฮ้ย แค่นี้แหละเลยอยากได้แค่นี้เลย <laughs> เหี้ยเงาเงาซึมซึมสองคนอันจริงอะถ้าแนวแบบ photo trip แบบเนี้ยที่มาแบบ 3-4 สถานที่ผมว่าคนเยอะๆน่าจะสนุกรอบหน้าผมจะหาคนมันเยอะๆเลยสัก10 คนนะเดินกันเป็นเกียร์
เยอะๆเอามาเตะบอลกันนะ
อ๋อ
ฟุตซอลโกหนูอย่างงี้
โอ้โหมันเลย สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับทริปถ่ายรูปมินิมอลกลางกรุงเทพนะ
ถ่ายรูปเล่นแหละ
ถ่ายรูปเล่นแหละไม่มีอะไรทำฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติ๊งติ๊ง